รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเช่นเดียวกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจความปลอดภัยของกรุงเทพมหานครค่ะ พลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะตรวจโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่เขตมีนบุรีในโอกาสนี้ได้เข้าตรวจเยี่ยมบ้านของนายประพังกรพงทีพหรือเต๋อเชิญยิ้ม ซึ่งใช้บริการโครงการตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน ส่วนกรณีที่มีมีผู้ยื่นหนังสือต่อศาลปกครองให้ยุติโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนั้นพลตำรวจเอกพงศพัศก็กล่าวว่าได้มีการพูดคุยกับศาลปกครองแล้วซึ่งศาลระบุว่าสามารถดำเนินโครงการได้เนื่องจากเป็นมาตรการเสริมที่ใช้ระวังความปลอดภัยให้กับประชาชนและยืนยันว่าไม่ได้เป็นการละเลยบ้านหลังอื่นที่ไม่ร่วมโครงการซึ่งโครงการนี้ตำรวจจะให้บริการแม้ไม่อยู่ในช่วงเทศกาลก็ตามซึ่งขณะนี้ภาพรวมขณะนี้นะคะผู้เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ สองพันห้า หลังทางบชน.เองก็รับฝากไว้ หนึ่งพันเก้า หลังสน.ที่มีผู้เข้าร่วมโครงการมากที่สุดก็คือสน.พระโขนง สี่สิบเอ็ด หลังสน.โชคชัย สามสิบเก้า หลังและสน.ท่าข้าม สามสิบสาม หลัง ในวันเดียวกันนี้ค่ะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะก็ไปตรวจเยี่ยมจุดอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์บริเวณหน้าปั๊มคาวสเทคถนนบรมราชชนนีนะคะ ฝั่งขาออกทั้งนี้ค่ะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ยืนยันว่าไม่กังวลว่าจะเกิดเหตุเหมือนกับที่สมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะว่าทางกทมได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตั้งแต่เกิดเหตุระเบิดที่หน้าห้างสยามพารากอน ส่วนช่วงสงกรานต์ก็ได้เตรียมรถดับเพลิงไว้ในที่สถานจัดงานหลักนะคะได้แก่ถนนสีลมถนนข้าวสารสนามหลวงและก็ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอีกทั้งยังมีแพทย์พยาบาลเต็มอัตราย้ำว่าทุกหน่วยทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยและขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยต้องฉลองอย่างมีความรับผิดชอบคำนึงถึงความปลอดภัยและเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นค่ะ